สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาศิลปะ1วงเล็บทัศนศิลป์ม.4 นะคะ
หลังจากที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างการทำลวดลายที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้เรามาดูลวดลายที่ 4 5 และ 6 พร้อมๆกันเลยค่ะ
ลายที่ 4 ปรินเทม เรามาดูตัวอย่างการวาด ลายที่ 5 ลายแดนนะคะ ลายแดนก็คือลายเต้นนั่นเองนะคะ เส้นที่มีการเต้นเนาะนะคะ อันนี้คือลายแดน มาดูตัวอย่างการวาดเลย ลายที่ 6 Sea Wave Sea ก็คือทะเล Wave ก็คือคลื่นนะคะ คลื่นทะเล Sea Wave มาดูตัวอย่างการวาดเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงตัวอย่างนะคะ การทำใบงานชิ้นที่1นะคะ ใช้ทัศนธาตุเป็นเห็นความงามนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการแสดงตัวอย่างให้นักเรียนดูเนี่ยจะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจในการจัดทำใบงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คุณครูก็ขอให้นักเรียนได้ตั้งใจนะคะ แล้วก็เวลาจัดทำใบงานก็ให้นักเรียนมีความมีสมาธิแล้วก็ผ่อนคลายไปด้วยเนาะนะคะ จะทำให้ผลงานของนักเรียนเนี่ยออกมาสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคุณครูก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ รอพบกันในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย